สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวบอลจะไปลงทะเลนะครับ นี่นาด้าเตรียมตัวแล้วนะครับ ของนาด้าก็จะมีลังนะครับหนึ่งลูก แล้วก็น้ำนะครับ เอาไปกินนะ แล้วก็ที่ตักนะครับ นี่ก็ที่ตักของบอลนะ แล้วก็ที่ใส่ของบอลครับไป วันนี้เราจะเดินลงไปนะครับ น้ำแห้งมากนะครับบอลจะบอกว่าแห้งยาวลงไปเลยนะ มีคนลงอยู่ ฝ่ายนู้นประมาณสัก2-3 คนนะครับ ข้างนี้ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลยนะ พี่แจ็คมาแล้วครับ พี่แจ็คกลับไปแล้วนะ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ ว่ามีอะไรให้เราจับบ้างนะวันนี้ นี่ครับที่บอลมา4 ถุงแล้วนะครับ4 ถุงแล้วนะ ไปครับนาดาเดินลงไปแล้วนะ ลุยกันเลยครับไป บอลจะบอกว่าบอลเดินลงมาในน้ำแล้วนะครับ วันนี้ไม่มีลมเลยนะครับคืนก็อาจจะไม่มีนะบอลหวางเงียบมากเลยครับ เนี่ย ไม่มีลมเลยครับ ไปเดินต่อครับ บอลจะบอกว่าบอลเดินมาเหนื่อยมากแล้วครับ นี่ยังไม่ถึงน้ำเทียครับ โอ้ย เจอกันในน้ำเลยนะครับ นี่ครับบอลเดินลงมาในน้ำแล้วนะครับ น้ำกำลังขึ้นไหมนะดา โอ้เห็นลูกกุ้งแถวดีดแล้วนะครับนี่ น้ำกำลังขึ้นนะครับ จะได้บ้างครับ ได้กุ้งก็เอานะได้ปูก็เอานะครับ โอ้ น่าจะมีกุ้งหรือเปล่าครับนี่ เห็นตัวเล็กเยอะครับ เจอแล้วครับตัวหนึ่ง กำลังฟังเลยเนี่ย
เจอแล้วเหมือนกัน
นาดาเจอแล้วเหรอนาดาก็เจอเลยนะครับอุ้ย นี่ ประเดิมไปก่อนครับหมวยมวยตัวแรก
เริ่มไปก่อนขับมวยมวยตัวหนึ่ง
พูดตามนาดา เนี่ยครับโอ้ จับดีๆนะครับแทงนิ้วด้วยนะ เจออีกแล้วครับ โอ้น้ำกำลังขึ้นครับบนหวาแนวโน้มน่าจะได้กุ้งนะ เนี่ยครับ โอ้นี่ไง เนี่ยครับ โอ้ได้กุ้ง นาด้าบอกว่ามีกุ้งนะครับนาด้าก็ได้นะ โอ้น้ำก็เรียบนะครับน้ำไม่มีลมเลยเนี่ย เมื่ออะไรฟังตรงนี้เลยนะ
แล้วมันโดดแป๊บเดียวทุ่นนะ
โอ้ลูกปูมา อุ้ยลูกปูมาเนี่ย ลูกมันจริงๆอะครับนี่ ลูกเลย นี่ด้วยตัวหนึ่งเนี่ย ข้างในอะ นั่นอะ
โดดไปมั้ย
โอ้มีหลุมปูนะครับนี่ ลูกปูมาทางเพเลยครับนี่ เจออีกหนึ่งตัวครับกุ้ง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  ลูกปูมาเยอะมากเลยครับเป็นลูกมันจริงๆนะ
ลูกปูเป็นล้าน
สงสัยจะข้าวมาเกิดนะครับเยอะเลยเนี่ย บอลเห็นเพียบเลยอะครับ เนี่ย ลูกมันครับเยอะเลย เนี่ย
ว่าปูเรือตัวเกี้ยมโดด
โหดด้วยนะตัวนี้นะ นี่ก็ใช้อะครับ นาด้าโมโหกุ้งนะครับไม่รู้โดดไปไหนแล้วนะ เจอสองตัวติดๆกันเลยครับกุ้ง หนึ่งตัวสองตัวครับ เอาตัวนี้ก่อน นี่อ่ะ ทีละตัวนะครับ นี่ตัวนึง โอ้ได้แล้วครับ เจออีกหนึ่งตัวครับ โอ้ตรงนี้อะไรดำๆเพครับนี่ ติดแล้วนะครับอะไรดำๆเพครับตรงนี้ มันยามันตายนะครับดำๆ โอ้มีแต่ลูกปูจริงๆนะครับนี่ แม่ปูให้ไปได้หมดอะครับนี่ เจออีกตัวครับเป็นกุ้ง ตัว ใช้ได้ครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ โอ้ย คนเจอปูม้าแล้วครับ อยู่ในลุ่มเลยเนี่ย จับนะครับ โอ้ไม่ได้ปูม้านานแล้วเนี่ย ตัวขนาดนี้ก็กินได้แล้วนะครับนะตัวเมียนะ เอาไปนะครับ ลูกปูเพียบเลย
แม่ผมกูเนี่ยมันเลยนี่ผมไม่มีหนอก
บอลเจอกุ้งอีกครับนอนฟังอยู่เลยนะนี่ โอ้มาเท้าแต่ลูกกระตานิดน้อยนะครับ อู้มันดูทัน โอ้ยปูอยู่แค่ด้วยครับ นี่ เฮ้ย จะหนีไปไหนล่ะ ช้าๆครับเดี๋ยวมันนี่จริงๆนะ นี่อ่ะได้ละ เจอกุ้งอีกตัวครับ ได้แล้วอุ้ยเหมือนกุ้งนิ่มเลยอะ กุ้งนิ่มไหมอะ อ๋อไม่นิ่มมากนะครับ เจอปูม้าครับ กำลังนอนฟังอยู่เลย ตัวผู้ บันดูจากกล้ามนะครับ
มันได้ปูอีกแล้วเหรอ ไม่ได้ปูตัวทีนี้
ได้เลยตัวที่สอง จัดไป
ตัวทีนี้
อุ้ย เอ้ยอย่าหนีบกัน นาได้อยู่ตรงนี้เองครับนี่เดินอยู่หน้าบอล เจอกุ้งอีกตัวครับ ได้แล้ว เจอกุ้งอีกตัวครับ กำลังนอนฟังอยู่เลยครับนี่ นี่อ่ะได้แล้วครับไม่พลาดนะ ปูสวยงามครับ ปูจะงอย พาลูกเที่ยวอีกแล้วนะ จะไปไหนอ่ะ ไปดิ อู้เห็นตาไม่ต้องลบเลย กุ้งครับกุ้งกุ้งกุ้ง ใหญ่ไหมอะครับนี่โอ้ใช้ได้นะ เห็นตานะครับ เนี่ย เจออีกตัวครับ เห็นจากตาอีกแล้วนะครับนี่ ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่รู้ครับโอ้โอเคโอเคใช้ได้ครับ โอ้นู่นอีกตัวนึง ยังไม่เจอปลาหมึกทีอะครับนี่ เหมือนคาดอะไรไปเลยนะไม่เจอปลาหมึกทึ่งครับ เจอแล้วครับตัวใช้ได้อีกนะตัวนี้ มันจะมีสองระดับครับน้ำตรงนี้จะมีตื้นแล้วก็ลึกนะนี่บอลเดินมาที่ตื้นอีกแล้วครับนี่ เดี๋ยวก็ไปที่ลึกอีกทีนะ บอลเจออีกตัวครับ ต่อเนื่องเลยนะกำลังฟังอยู่เลยครับบนดอนเนี่ย โอ้ รู้แล้วครับมันรู้แล้วครับมันรู้ทัน ได้แล้ว อ่ะฮะ นี่อ่ะกระโดด โอ้กุ้งตัวนี้ ได้แล้วนะครับเก็บก่อนนะ ดูดีๆครับบางทีมันโผล่แต่ลูกกระตานะ มันจะบอกเลย ต่อเนื่องเลยครับ กุ้งนี่มันจะบอกว่าตัวก็ ถ้าใหญ่จริงๆก็ใหญ่กว่านี้อีกนิดนะครับเนี่ย มันไม่ใหญ่มากไปกว่านี้ล่ะ นู่นอีก นู่นอีก โอ้ต่อเนื่องเลย อยู่บนดอนเลยครับนี่โอ้โหดีดแรงนะ ทีละตัวครับ โอ้มันดูทันนะครับ นี่ตายแล้ว ต่อเนื่องไปเลยครับ บอลเน่นอีกตัวหนึ่ง นู่นนะ ได้แล้ว เล็งดีๆครับ เป็นหน้าทรายขาวๆนะ ถ้ามองไปแปะเจอลูกตา แดงๆครับฉายเลยนะ โอ้เห็นลูกตาเห็นลูกตา เห็นลูกตาครับ เอาขึ้นมาดูตัวใหญ่ปะอุ้ยดีดแล้ว อยู่ที่เท้าบอลนะครับ นี่ ได้แล้วครับ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ อุ้ย อะไรไปกัดมันอะ อู้ ได้แล้วครับ เย้ไม่พลาด ตัวนี้ถือว่าใหญ่กว่าทุกตัวหรือเปล่าครับ เนี่ยครับ กุ้งเล่นะครับ เนี่ยที่บันไดบ้างแล้วนะ โอ้ อะไรนะดา โอ้นาดาได้กุ้งตัวใหญ่เหมือนกันนะ นาดาอยู่ข้างหน้าบนตรงนู้นนะครับ กุ้งฟังเปียบเลย นาดาบอกนะครับโอ้ตัวนี้ก็เอาได้เลยนะ เอาไปครับกินน้ำจิ้ม แซ่บๆครับส้มตำก็ร่อยนะ กุ้งฟังเปียบเลยครับนาดาบอกนาดาตื่นเต้นมากมายเลย จะได้สักกี่ตัวครับ นาดาบอกตื่นเต้นมาก เจอครับ ได้นะครับโอ้ยติดอยู่ข้างบนเลย โอ้เจอ โอ้หนึ่งตัวสองตัว ตา ดูจากตานะครับ
บ้างนะบอลเนาะ
กุ้งฟังเพ
เออ บอกเลยบอก
ดูดีๆครับกุ้งฟัง บนเน้นจากตาอีกนะครับนี่ต่อเนื่องเลยนะ อุ้ยนี่มันปูอะไรอะครับนี่เอาแลก่อนครับปูเปล่าเนี่ย โอ้ปูมาจริงๆปล่อย เอากุ้งครับเอากุ้ง
วันนี้มีตังปูตังกุ้งเลยอ่ะ
นี่ ได้นะครับ
กุ้งฟังอีกแล้วอ่ะโอ้ยมัน
มันนะครับนาด้าบอก เร่งดีๆ มันอาจจะลบตานะครับ
เอาพูน ดูตาแดง
โอ้หนึ่งตัวสองตัว มันไม้อะครับนี่ ลองเอาตรงนี้ดูครับบอลเห็นตาแดงๆเนี่ย โอ้ฉาย นี่ครับบอลลงมาระดับน้ำนะ หัวเข้าแล้วครับ
หัวขาว
หัวเข้าแล้วเนี่ย
ขาว
อุ้ยนี่ตาแดงแดง อู้ตาแดงแดง
หวังเลย
อู้ฉาย ได้แล้วครับฉายด้วย เนี่ยครับ บนเห็นตาแดงๆอีกแล้วครับ หนึ่งตัวสองตัว สามตัว
ไอ้ได้ยัง
กุ้ง
บ้างเนี่ย
โอ้ตาแดงๆเพ่ โอ้ตัวนี้ไม่ใหญ่นะครับแมว หนึ่งตัวเอาตัวนี้ก่อนมา โอ้ตัวนี้ใช้ได้ละ นั่นนะครับ นี่ครับตัวนึง ไม่รู้ใหญ่เปล่านะครับ โอ้น้ำข้าว โอ้โอเคเอาได้ครับ โอ้ ปูมาครับ ยังเล็กอยู่นะจับให้ดูครับ นี่ ตัวนี้กำลังโตครับตัวเมีย โอ้โหน้ำลึกใช้ได้เลยครับนี่ แต่น้ำใสมากเลยนะ
ไม่มีลม
ไม่มีลมเลยครับ ลูกปูเยอะมากเลย โอ้เจอตากุ้งอีก ใหญ่มากครับนี่ มาดูมาดู ได้แล้ว บอลเมื่อนั้นแดงๆอยู่แถวนู้นอีกนะครับลบตาไปแล้วเนี่ย ฉายไหมครับตัวนี้ น่าจะฉาย โอ้เป็นกุ้งอะไรอะเนี่ย โอ้กุ้งกุลาดำ ว้าแล้วครับซี่แปลกๆไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเนาะ
ปล่อยนะครับบอลไม่เอานะกุ้งกุลาดำนะครับ เนี่ย ปล่อยปล่อย ไปละ เจออีกหนึ่งตัวครับ มองไม่เห็นตาเลยครับนี่
ลบตา
มันไหม มันนะครับ น้ำก็ลึกนะ วันนี้กุ้งมาฟังลึกเลยครับ โอ้ย แทงนิ้วครับเจ็บ มีอะไรบ้างครับข้างนอกนี่ ย่างงอ
เพียงเธอหลบตาฉันหา
<laughs> นาดาลงเพลงแล้วครับ ลงเพลงอะไรอ่ะ
ฉันหาเพียงเธอหลบตา
เจอปูมาตัวหนึ่งครับ นอนฟังอยู่ข้างหน้านี่นะ บอลดูจากสายตาน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมียครับ จัดไปนะ เอ้ย
เพียงเธอหลบตาฉันหา
เจออีกแล้วครับกุ้ง ตาแดงแดงอุ้ยหนึ่งตัวสองตัว
ยัง
โอ้ดูสิครับน้ำเข้าไปในเนี้ย ได้ละ ตัวนี่ตัวหนึ่งครับ โอ้น้ำข้นเถอะละครับย้ายมันนี่นะโอ้ได้แล้ว กุ้งคืนนี้ตัวใช้ได้เพเลยครับนี่ในป้องของบอลนะ ที่บอลได้นะครับ นาดาสนุกกับกุ้งตาแดงเลยนะ ที่มันฟังครับนาดาสนุกมากเลย
มันลบตา
เจอกับกุ้ง
เดินออกพระ
โอ้ได้แล้วครับ โอ้ตาแดงอีกนะ ข้างหน้าด้าเลยครับ มาตัวเล็กตัวใหญ่ไม่รู้ครับตักไว้ก่อน โอ้ เล็กมากครับปอย โอ้นี่อีกตัวนะ มันมาอะไรนี่ โอ้ชายโอ้เอาได้ครับตัวนี้ ลมเริ่มมาแล้วครับนี่ ปลาหมึกไปไหนหมดอะนาดา
รับมั่งไงเสียโรงพยาบาลเหนื่อย
<laughs> ใช่เหรอ นาดาว่าปลาหมึกเดี๋ยวสงกรานต์เหนื่อยอะครับ โอ้ตาแดงๆครับ ใช่ไหม โอ้ เอาได้เพราะว่าตัวนี้ โอ้
โอ้โหนี่นะตรงนี้มาตีมั้ง
ได้แล้วครับ
ตี ยังวน มันมีประมาณนั้นเอาละ
โอ้สองตัวครับ ลบตาลบตา ตัวนี้ฉายไหม วันเห็นเหมือนสองตัวนะครับโอ้ฉายนะครับตัวนึง นอนอยู่ตัวนึงตรงนี้นะครับ อุ้ยสามตัวนู่น ตรงนี้ก่อน นี่ ลมเริ่มมาแล้วครับนี่ สมชื่อจริงๆครับ ปูมานะ เร็วๆเนี่ยตัวแค่นี้เยอะแล้วครับนี่ตัวเมียนะครับ มันมากนะบอลดูจากซี่ของกระดองนะครับ จอกน้ำตาล เข้มนะครับ ขาวๆหน่อยๆ
ขึ้นดอนแล้วนี่
อ๋อนี่ขึ้นไปบนดอนอีกแล้วนะครับนี่
ข้างหลัง
จริงเหรอ เจออีกตัวครับลบตาไม่ดูจะตัวเล็กตัวใหญ่นะครับบอลลองดูนะ บริเวณตรงนี้แหละครับ ตามันหายไปแล้วเนี่ย มันไหม โอ้ไม่ใช่อะครับ ลบตาไปแล้วไม่รู้ลบไปตรงไหนแล้วครับ เร็วเร็วโอ้นี่ไง มันตักมันขึ้นมาแล้ว นี่อ่ะ ได้แล้วนะครับ โอ้น้ำตรงนี้ใสจัง อุ้ยลบตาลบตาลบตา นี่อ่ะได้แล้ว ถ้าเห็นตาต้องรีบเข้าไปครับเดี๋ยวจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ พอมันจะเอาลูกกระตาลงไปในทรายเลยนะครับอุ้ยเจอเลย นี่อ่ะได้แล้ว อุ้ยนี่อีกตัว หนึ่งตัวสองตัวครับตัวนั้นไม่ฟังนะวันข้อจับตัวฟังก่อนนะครับเพราะอาจจะมองลูกตามันไม่เห็นนะครับเดี๋ยว เอาตัวฟังก่อน โอ้ได้แล้วครับ เก็บก้อนครับตัวนี้ มา ตัวนี้ก็เหลือมจะฟังแล้วนะ โอ้ได้แล้ว โอ้ยดีดกระจายเลยครับน้ำ เจออีกตัวครับ กำลังฟังตัวเองเลยครับนี่ โอ้ตัวไม่ใหญ่มั้งตัวนี้ ตัวเล็กครับปล่อย โอ้น้ำข้างบนนี่เรียบจัง โอ้ตัวนี้ขึ้นมานอนบนดอนเลยครับนี่ ใช้มือจับเลยมา เนี่ยครับ โอ้ถ้าน้ำแห้งๆนะครับจับมันเลยนะนี่ถ้ามันฟังจริงๆนะครับ ใช้มือเลยนะ บอลกำลังเดินทางกลับบ้านแหละครับ เดี๋ยวจะถ่ายดูอีกนิดนะครับเดี๋ยวก็จะปิดคลิปแล้วนะครับ เนี่ยที่บอลได้ กุ้งกระปูอะครับ เจออีกแล้วครับ นอนฟังบนดอนเลยนะ นี่ครับ เจออีกครับ ตัวใหญ่เลยครับนี่ นอนเล่นอยู่นะ น้ำตื้นๆเองครับนี่ จับดีๆครับแทงเจ็บหมดแล้วเนี่ยมือ เนี่ยขึ้นมาฟังเยอะเลยครับ ตัวไม่ใหญ่นะ เจออีกครับหนึ่งตัวสองตัว เอาตัวนี้ก่อน ได้แล้ว ลูกค้างหนูอีกตัวครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูของนาด้าได้เยอะเปล่าครับ เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านนะ โอ้สวยงามเยอะเลยนะคืนนี้ก็ เยอะนะครับ ออกมาเล่นกันนะ น้ำกำลังขึ้นแล้วครับนี่ นาดาอยู่ข้างหน้าครับบอลจะไปท้ายนะครับว่าได้เยอะป่ะนะ ไปเลขของนาดาครับ เดินทางกลับบ้านแล้วครับนี่เดินจะถึงตะลิ่งแล้ว
ใช้ได้อยู่เนาะ
วู
ใช้ได้อยู่นะ
้
นั่นน่ะ มีลูกแก้ววิเศษด้วยเจอลูกแก้วเนี่ย
เจอลูกแก้วด้วยเหรอลูกแก้ววิเศษเหรอ
ชอบ ลูกแก้ว ลูกแก้ววิเศษ
โอ้โอเคอยู่นะได้กุ้งด้วยนะครับได้ปูด้วยนะ โอเคป้าน
พอแล้วเนี่ยพอได้กินละ
พอได้กินแล้วนะครับ
สองคนพอละสบาย
เนี่ยครับที่บอลได้ บอลก็ได้ปู3ตัวนะครับแล้วก็ได้กุ้งนะ เนี่ย
โอ้บอลในกุ้งนึงเยอะเยอะ
ด้วย
เลย
โอเคนะครับเอาไว้เท่านี้แหละครับบอลกำลังเดินทางกลับบ้านแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บอลไปก่อนนะบ๊ายบายกดไลค์ให้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปของบอลนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับคลิปใหม่ๆเวลาบอลลงนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายครับ